สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่พิมพ์เขาจะมารีวิว ของเกาหลีโยนแล้วดังค่ะ
เกาหลี ของเกาหลีโยนลังเจ้ยไม่ใช่ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่นตักจีกันค่ะที่ แล้วก็พับตักจีด้วยนะคะก็คือที่เขาเล่นใน
ตักเจของเกาหลี ดู
Squid Game นะคะนัชชาอย่าพึ่งนะเดี๋ยวกระดาษยับก็คืออย่างเงี้ยเราก็ต้องโยนปั๊บให้เขาฝ่ายนึงพลิกอย่างเงี้ยก็ถึงจะชนะ
โย
เมื่อกี้ซ้อมกับป๊าเป็นไงคะ
เมื่อกี้เด็กจิ๋วซ้อมกับป๊าป๊าก็คือเล่นนานมากก็ไม่ได้สักทีจนป๊าป๊าชนะนะคะ
บอกสิ แล้วจิ๋วโดนตบหน้าไปทีหนึ่ง
หนูโดนตบหน้าตอนแรกหนูคิดว่าป๊าตบจริงแต่ป๊าตบแบบนี้แล้วมันโดนสิวมันก็เลยเหมือนเจ็บมากหนูก็เลยคิดว่าป๊าตบจริงอ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพับกันนะคะอ้าวแล้วใช่อย่าพึ่งนะเดี๋ยวมันพับอันนี้เราไม่มีกระดาษสีแดงกับสีน้ำเงินเราก็เลยใช้เป็นสีพาสเทลน่ารักนะใช่อะ
ไม่ถามว่าไม่รอให้เขาไปแผ่นหนึ่งกันได้
ไม่ได้เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ใช้งานค่ะแม่ห่วงหนูมากแม่โวยวีนเหวี่ยงใหญ่เลยว่าจะเอาไปทำอะไรจะไหน
อ๋อแม่ห่วง
ไม่ได้เลยนะ
อันนี้นะชาหนูวิ่งลงไปป้าไปบอกป้ากวางบอกว่าขอกระดาษรีไซเคิลแผ่นหนึ่งไหนพูดสิคะ
มากวางคันหนูขอกระดาษรีไซเคิลแผ่นหนึ่ง
เออป่าวิ่งไปบอกป้ากวางเร็วแล้วมาพักกับพี่พิมพ์ป่า
มาเร็ว
ป่า
นะในหนังอะค่ะมันจะเป็นสีน้ำแดงกับสีน้ำเงิน ทีนี้เราไม่มีเราก็เลยใช้เป็นสีพาสเทลสีชมพูกับสีฟ้าอ่อนแล้วกันค่ะ
เจ๋ก็ได้มั้งอ๋อพับจีที่มันเป็นเกมใช่ไหม
อ่ะ อันนี้มันพับจีอันนี้มันตักจีค่ะ
โอ้
โอ้ยบ้าบ้านี่ โอเคค่ะแล้วก็พับอย่างนี้ก่อนนะคะ เพื่อทำให้มันกลายเป็นสี่เหลี่ยม
จัตุรัส
จัตุรัส สี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันต่างกันยังไงคะ
ก็สี่เหลี่ยมมีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าไง
เอ้ยแมลง
นี่หนูเป็นคนไทยปะเนี่ย
อ๋อ เห็น นี่นะคะแล้วก็ เอาตรงนี้ออกไป เราจะต้องทำการเอาตรงนี้ออกไปนะคะทุกคน เพราะเราจะไม่ใช้นะคะ มาแล้วจ้า
พับตามพี่พิมพ์เร็ว
มาแล้วจ้า
นี่จ้า
มาพับตามพี่พิมพ์สิ
นี่จ้า อ่ะ เร็วนะจ้า
อ้าวมีรีไซเคิลยังไงเนี่ยนี่มันก็ได้ไปบอกป้ากวางว่าอะไรลูก หืม
ว่าขอกระดาษรีไซเคิลแผ่นหนึ่ง
อ้าว
แล้วทำไมป้ากวางให้กระดาษแผ่นนี้มา
<laughs> ทำไมมันเป็นกระดาษขาวจั๊วงั้นน่ะ พับตามพี่พิมพ์เร็วอ่ะ
งงเลยนี่อ่ะอย่างนี้นะคะ
เร็วนะคะ
ก็เหมือนกระดาษบทที่ลุงอู
เออพับเลยพับแบบพี่พิมพ์
นี่มันกระดาษบทเอาไว้เขียน
กระดาษบดโอเคอ่ะพับตามพี่พิมพ์นี่แล้วดูสิเอาพับแบบนี้สามเหลี่ยมก่อน
กระดาษบดเอาไว้เขียนอ่ะ อย่างนี้แต่ใช่อย่าพึ่งนะอย่าเอาอันนี้ไปนะเสียว
เออ <laughs> เนี่ยเห็นไหมถึงได้เอากระดาษ <laughs> ถึงให้เอากระดาษนี่มาพับดูดิมาพับ
เขาทับไม่เป็น
เออ
เพราะว่าแม่บอกว่าแม่กลัวมากแม่บอกว่าเอาไปถ่ายคลิปอย่างเดียวนะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่งั้นแม่ก็จะไม่ให้เล่นแม่บอกแม่หวงอ่ะพอเป็นอย่างนี้อีกแล้วเราก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันเลยนะคะ
พูดอะ กระดาษยับแล้วจ้ะ เฮ้ย
อย่านะอย่านะอย่า ไม่ได้นะแต่อย่างเงี้ยนะชาอย่างนี้พับอย่างนี้ก่อน อย่างนี้แล้วก็เอาอันนี้ออกทำไงก็ได้ให้อันนี้หลุดออกมาฉีกจะฉีกจะอะไรก็แล้วแต่
<laughs> จะทำเป็นไหมล่ะ
อันนี้ใช่ไหม
มือเขายังไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมคะแบบยังเขียนหนังสือไม่ได้ยังพับกระดาษไม่ได้
อืม
ลุงอูหนูขอเกมได้ไหม
กินแล้วแต่ยังอยากกินขนมอีก
ได้ไปหยิบไป ไปหยิบมากินเลยครับไป
ไปหยิบมากินเลยอะ
อยากกินไอติมเปล่า
ต้องไปขอแม่จ๋านะลูกแม่จ๋าให้หรือเปล่า
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องพับให้มันเป็น1 ใน 3เฮ้ยนี่เป็นของเกาหลีนี่ใช่ไหมนะชา
ใช่
ใช่ อ่ะทีนี้เราทำ2อันเหมือนกัน
คน
อ๋อไส้
เลยนะคะ
จักระแลใช่ไหม
ไม่ใช่ใช้
ไส้จักระแล
ช็อกโกแลต
อ๋ออ๋อนึกว่าจักระแล
เอ้ยไส้ช็อกโกแลตอ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็พับขึ้นมาอย่างนี้นะคะเป็นมุมขึ้นมาอย่างนี้
ใช่มันเป็นไอติมเกาหลี
แล้วก็อีกทางหนึ่งให้พับ
ใช่ค่ะลุงอูเพราะว่ามันเป็นไอติมเกาหลี
แบบว่า อย่างเงี้ยค่ะคนละทางกัน ก็คือถ้าเกิดว่าพับด้านนู้นขึ้นด้านนี้ก็ต้องพับลงถ้าพับด้านนู้นลงอย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็ทำอีกอันนึงเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะพับอย่างนี้ดูนะคะดูนะคะอย่างนี้ค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วทีนี้มันจะเลยให้เราขดนิดนึงอย่างนี้ค่ะเอาปลายให้มันมาอยู่ตรงเนี้ยมุมตรงปลายเนี่ยค่ะให้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็กระดาษมันจะฟึบฟึบแล้วก็กดกลับไปนะคะ อย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาให้มันเท่าๆกันนะคะ ก็ขดๆเหมือนเดิมก็ได้ถ้ามันไม่พอดีมาทีนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ก็วางไว้ก่อนนะคะหรือเอาขี้ออกมาอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเหม็นไม่เอา
ทิ้งไว้ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้เอ้ย ฮะคืออะไร
เดี๋ยวเหม็น คลี่ค่ะคลี่ไม่ใช่ขี้
อ๋อนั่นแหละอ่ะไม่ขี้แล้วอ่ะช่างมันเถอะค่ะ แล้วก็พับอีกด้านอีกอันนึงเหมือนกันเลยเหมือนเป๊ะๆเลยนะคะทุกคน
เติมมาไม่ไง
ไปบอกแม่จ๋าสิแม่จ๋าก็ยืนอยู่อ่ะทีนี้เราก็กางมันออกมานะคะทุกคนแล้วก็
เติมให้หน่อย
ใส่เข้าไปแบบนี้
ไปบอกแม่จ๋า
ประกอ บกันทีนี้เราก็เอาด้านนี้ปิดเข้ามาก่อนแล้วเอาด้านล่างทับขึ้นไปเอาด้านนี้ปิดเข้ามาแล้วเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดเราปิดแบบนี้มันก็จะไม่อยู่ให้เอาปลายนี้สอดลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ
อืมเข้าใจละ
สอดเข้าไป
ง่าย
ใช่ชวบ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 
ลุงอูรู้ไหม
อย่างนี้
ๆไม่รู้หรอกหนูจะไปรู้ได้ไงคะ
มันคือไอติม
แล้วก็ จัดให้มันพอดีสวยงามค่ะจบ
คือ ลุงอูเดี๋ยวก่อนรู้ไหมว่ามันคือไอติมเกาหลี
อะไรคะ อ๋อไม่รู้ค่ะอ๋อเหรอมันคือไอติมเกาหลีเหรอ
อ่ะ นี
เออ่
ปาบเสร็จแล้วมาเรามาทำสีฟ้ากันเลยค่ะทำอีกอันหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะสีฟ้าอ่ะ
ได้มาแล้วสองอันนะคะเลือกสีปลาเลือกปลาปังฉุบเปายิง
ค่ะ เอาไปยิงชุบ ไม่ได้สิ
เปายิงฉุบ
ชุบ หนูชนะหนูเลือกเอาสี แดงแล้วกันค่ะ
ปลาสีเขียว
เอ้ยมันสีฟ้าปลาตะพสีหรือเปล่าคะ
ก็ปลาฝ่ายหนึ่งให้ฝ่ายหนึ่งพลิกได้เราตบหน้าเขา
ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าแพ้ก็ได้เงินแต่ว่าเราไม่มีเงินให้ก็แค่ตบหน้านะคะแต่ว่าจะตบแบบปลอมๆค่ะทุกคนเอามาป้าเริ่มก่อนหนูเริ่มก่อนป้าวางของป้าเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะป้า
คว่ำหรือไงก็ได้ฮะ
หนูไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจแต่เท่าที่
อ่ะ
dekjew น่าจะคว่ำหรือหงายก็ได้นะคะ
อ่ะ
มา เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าว
ปาไม่โดน
เอ้
เอ้ย
ย เอ้ย
เฮ้ย
ไปกู
เฮ้ยมีการกระเด้งเห็นไหม
เอ้ย เกือบ เด็กจิ๋วจะไม่ปาให้โดนแต่ dekjew จะปาให้มันออกก่อนอุ้ยเราคะเนี่ย
เอ้ย มาเลยมาเลย
ไม่เอา
มานี่เลยมานี่มานี่จิ๋วเอาโดนตบหน้าดีๆหันหน้ามังตรง แล้ว
ไม่เอาเสียวอ่ะ
หนูจะทำอะไรกับพี่พิมพ์
หันหน้ามังตรงสิ
เสียวแล้ว โอ้
นี่เนี่ยพี่พิมพ์โดนตบหน้าไปแล้วนะจ๊ะ
ย เย้ อ่ะ
นะจ๊ะไม่พอใจ
เฮ้ยป้ามีเทคนิคอะไรอ่ะ
นะจ๊ะไม่พอใจดูดิ อ่ะ
อ่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เอ้ยเหนื่อย ก็คือ
เนี่ยกันนะชาใช่ไหม
มันมากับมัน dekjew รู้จักจาก Squid Game นะคะแต่มันน่าจะเป็นเกมที่เกาหลีเขาเล่นกันมาตั้งแต่นอนนู้นแล้วนะคะ
แต่อะไรนะ
นานก่อนนู้นแล้วนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เหนื่อยกับนัชชามากบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย